สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องนาเอเค Channel นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับแพรหมากันอีกแล้วนะครับ
โอ้ยแพ้หมาไม่ใช่แพ้หมาไอ้คนโง่
วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวบ้านของเรากันนะครับ แล้วก็จะมีตึกด้วยนะครับ ที่มันติดอยู่ตรงบ้านของผมนะครับ วันนี้เราก็ไปดูกันนี่นะครับ ก็คือบ้านของเรานะครับอาวุธของเราก็โคตรเยอะเป็นคนสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีขี้หมาระเบิดขี้ มีมีด มีอีโต้ มีโต๊ะครับ มีเฉลี่ยม มีเชือกด้วยนะครับ แล้วก็มี Skibidi Toilet ด้วยนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ และสิ่งที่ผมหยิบมานั่นก็คือ มีดกันนั่นเอง มีดนะครับเนี่ย สามารถฆ่าไอ้ไหมนี่แน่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 แห่ให้มันตายเลย
ต่อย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 
ไม่ตายหรอก <laughs> แล้วเราก็จะเดินเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ขอกลับไปดูใหม่ก่อน
ตัวอย่างวะ
มันคือตัวอะไร
เธอรี่เหรอ
แกคือใคร จับฉันมาทำไม
เอ้ย
แกต้องการอะไร
เอ็งดูดิสิสบรีไทยเลนเหรอ
มาไม่รู้อ่ะ จะไปรู้ไหมเรา
เอ็งก็ลองซูมดิ
เดี๋ยวซูมก็ได้ ไม่อ่ะ กูไม่ซูมกูหนีก่อน โอ้ย แต่ว่า ต้องไปดูอีกทีอ่ะนะ
เออ
เฮ้ยทำไมมันเพิ่มไปสองตัววะไหม
โอเคเราหนี
เราหนีกันดีกว่าเพื่อน
เออ เออเออหนีหนีไป
เราไปกันดีกว่า กูกลัวเฮ้ย
เออไปไปไป เอ
แอบแอบแอบมันมาแล้วมันมาแล้ว
อแอบ มันมาแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมายัง
มันมายังวะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมายัง ถือมีดอยู่เนี่ย
โอ้เอ็งเชีย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วแต่ว่าต้องแอบก่อน
เออเออ
ดูสถานการณ์ ตอนนี้ Skibidi Toilet มันไปแล้ว
อืม
นั้นเราไปหามันก่อน ไม่แกจะเป็นใครแกก็ไม่ควรจะมาบุกที่โรงแรมของเรา เราคือสรุปเราคือ Skibidi Toilet ไม่ใช่ดิเราคือซูเปอร์ฮีโร่
เฮ้ย
ขอไปดูก่อนก็แล้วกันนะ ไหนสวัสดีครับคุณ cameraman คุณมีอะไรเหรอครับ
โอ้ผม
อ๋ อ Skibidi Toilet เหรอครับ Skibidi Toilet มันเดินไปทางนู้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ ไปทางนู้นได้เลยนะครับ โอเคครับ
ไหนลองดู cameraman ทุบทรงต่อยมันสิ
ดูก่อนอุ้ย
เฮ้ย
โถส้วมเยอะเลยอ่ะโถส้วมเยอะเลยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห ไปเออ
เขาต่อสู้กันเขาต่อสู้กันดู
เฮ้ยโอ้โห
อู้ ยังเก่งอ่ะยังเก่ง
โอ้โหเออยังเก่ง
อู้ของเฟี้ยวโอ้โห
โอ้เฟี้ยวเฟี้ยวเกินไปเฟี้ยว
ชุงชิงช้างทางเครือ
เอออย่าเฟี้ยวอย่าเฟี้ยวอย่าเฟี้ยวเกิน
โอ้โห
เออเฟี้ยวเกินไปแล้วมั้ง
นั้นเราต้องกลับไปก่อนแล้ว
ไปละ
เพื่อให้ความแน่ใจอ่ะ
เออ เออ
มันเป็นสี่ตัวเลยทีนี้ Skibidi Toilet เฮ้ยวิ่งดีละอะไรไม่อยู่แล้ว
เออไปแล้วเฮลิคอปเตอร์ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เพื่อความเป็นสรุปภาพตัดดีเราจะไปลองไปดูกันอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เอา
5 ตัว กูไปแล้ว
ไปแล้ว
หายกันหมดแล้วไอ้จุกจุกจุกขอแอบกันเพื่อนไหวเพื่อนไหว
เออแอบ
เร็วๆแอบ
เออแอบเก็บตอน EP 2เดี๋ยวเราจะมาฆ่ามันนะ
เออใช่ตอน EP 2แล้วจะมาฆ่าซีบีเหตุการณ์โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจต่อไปให้เราทำด้วยนะครับ